วันนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map untitled boxing game หรือว่า map มวยกันนั่นแหละ แล้วก็ตามปกคลิปนะครับที่เห็นเป็นหมัด Ghost เข้าไป ผมก็จะเอาหมัด Ghost มาเล่นนะครับ แต่ปกติผมจะเล่นบนเวทีใช่ไหมล่ะ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่เล่นบนเวทีแล้ว เอ๊ะ ไม่ได้เล่นบนเวทีแล้ว แต่ผมจะมาเล่นในหมวด rank นะครับ ทุกคนรู้กันอยู่ rank เป็นไงครับ rank เซิร์ฟ ping ครับ จำไว้นะครับ เซิร์ฟเอเชียสิงคโปร์ ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาเริ่มกันเลย โอ้โห เหมือนผมจะเจอน็อกดาวน์3,800นะครับ กับเซิร์ฟ อุ้ย เซิร์ฟ60 ping ว่ะ รอดแล้วทุกคน ทุกคนผมรอดแล้ว เจอสักที1ใน100ครับ 60 ping โอเค ก็เปิดเสียงเรียบร้อยครับ ปิด ping ไปครับ ไม่จำเป็นครับ ตามตำราครับ จะเล่นแบบตามตำราเลย โคนอสว่ะ เอาดิ แก้ทางได้อยู่ เชิงครับ ดูเชิงก่อน เต้น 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาว่ะ ทุกคนมันเอาว่ะ โอ้โอ้ โอ้โห มันหลบได้ว่ะ ภาพไม่โหลดทุกคน โอ้ ทำไมภาพมันไม่โหลดอ่ะ อุ้ย ผมไม่น่าสับเลย ไม่ต่อยมันอีกนะ โอ้ย โอ้โห โดนหลอก นั่น โอ้ ตบ ตบ เรียบร้อย หลอกไปดิ ตามตำราครับ ตามตำรา นี่ไง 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 โดนไปดิ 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 นี่ไง นี่ไง อุ้ย โดนเลย ปุ๊บ นี่ไง เซิร์ฟไม่ ping ไง เซิร์ฟไม่ ping ไง นะครับ พลังเซิร์ฟไม่ ping ครับ อุ้ย โอ้โห สับไม่ทัน อุ้ย แย่แล้ว เฮ้ย แย่ละ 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 ถอยก่อน รอโดน นี่นะ โดนนะ โดนนะ อุ๊ย ผมเนี่ยโดน ไม่น่ากลัวมันหนักเลย นี่ไง นี่ไง โดนนะ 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 หืม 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 อุ๊ย หลบไม่ทัน โดนนะ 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 โอ้โห รอมันตื่นนะครับ มาดิ ลั่นเข้าหน้า ก็แยบไป ดักไป หลบไป นี่ นี่ นี่ไม่น่ากดมันหนักเลย นี่ตามไง ผมตามไง ผมตามไง แล้วผมตามด้วยไง เนี่ย ผมหลบไง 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 โอ้ย โอ้ย แอคสักหน่อย โอ้ย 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 แอคสักหน่อย แต่ไม่น่าหมด โอ้ย โอ้ย กูโดนเลย เอ้ย เอ้ย หนีไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นหรอกหนุ่ม ไอ้หนุ่ม อุ๊ย กดช้าไปว่ะ เอาไงอะ เอาไงอะ โอ้ มันเริ่มรู้ละ ต้องเปลี่ยนมุกนะครับ ปุ๊บ แม่งหลบ นี่ไง กูก็หลบได้ ตามตำราเว้ย โอ้ย มันเร็วกว่า อุ้ย โอ้โห มันเริ่มรู้แล้ว มันเริ่มรู้แล้วฮะ มันเริ่มรู้แล้วฮะ แล้วจะหลบละ นี่ไง โอ้ ช้าไปว่ะ ผมต้องดักให้นี่กว่านี้ว่ะ เฮ้ย หลอก หลอก นั่นไง โดนกลับแล้ว ต่อยไปฮะ แยบ แยบ หลบไปทัน นั่นมันน่ากดอันตีนะตอนนี้ อันตีไม่จะได้ละ นี่ โดนเคาน์เตอร์ไปเด้ สักหมัดครับ ปุ๊บ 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 หลบ ป้าม หลบอีกที หลบอีกที แยบขัดไป ขัดไม่ได้ หลบอีกที ดักครับ ผมรู้หมดแล้ว ผมอ่านออกหมดแล้ว ผมอ่านออกหมดแล้ว โทษทีอะ โทษทีฮะ โทษทีครับ ผมอ่านออกหมดแล้วอะ ผมอ่านออกหมดแล้ว โทษทีอะ เอ้ย กดทัน <laughs> เสียคูลดาวฟรีเลย เอ้ย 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 แล้วกดอันเตะแล้วตอนนี้ เอ้ย 3-0 อุ้ย เข้าเบ้า เข้าเบ้า โอ้ย มันครับ มันอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> โอ้โห ก็กู๊ดบาย นี่ ตามตำราครับ ครูสอนมายังไง ผมก็ทำแบบนั้น เหมือนเราจะเจอคนเดิมนะครับ 3,800น็อกดาวน์นี่ขนาดน็อกดาวน์น้อยกว่านะเนี่ย น้อยกว่าไม่กี่หรอก <laughs> ไม่ต่างกันเยอะ เฮ้ย เหมือนพี่ชายจะมาแก้มือว่ะ โอ้โห เหมือนฟ้าประทานใจ บิงน้อยๆแบบนี้ แกเสร็จขั้นแน่ <laughs> อยากจะแก้มือกับ เอ๊ะ อยากจะแก้มืออีกรอบก็ไม่บอก เปล่าหรอกครับมันเจอเองมันกวนตีนกวนตีน กวนตีนกวนตีนกวนตีน <laughs> อืม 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 โดนเคาน์เตอร์เลย เห็นไหมแป๊บเดียวเลือดเขาเหลือครึ่งหลอดแล้วมันเร็ว เนี่ยเคาน์เตอร์ได้มันเร็วนะครับ เคาน์เตอร์มันก็เพิ่ม damage อยู่แล้วเนาะ เออ ก็ต่อยต่อย step เดิมเลย มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก เห็นไหมมันต่อยมาก็หลบอะ ถ้าคุณตาเร็วพอนะ แต่ เร็วอยู่แล้วมันช้านะ ถ้าคุณตั้งใจแบบโฟกัสหลบจริงๆก็หลบได้นะ แต่ก็ต้องมีประสบการณ์มากพอเหมือนกันนะที่แบบ เห็นว่าไอ้คนคนเนี้ยมัน ผู้เล่นส่วนมากบางทีมันจะชอบหลบแล้วมันก็ต่อยไง ผมก็เลยเดาถูกนะเดี๋ยวดูอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะหลบฮะ เห็นปะแล้วมันก็จะต่อยเนี่ย เห็นปะ เนี่ยผมเจอแบบนี้มาตั้งหลายรอบผมก็เลยเดาทางมันออกนะครับ ก็ป้าหมัดเย็บความเร็วสูง นี่เลือดผมแทบไม่ลดเลย เพราะว่าผมอ่านมันออกไง ผมก็เลยรับมือถูก แล้วทุกคนเล่นบ่อยๆ ทุกคนก็จะชินกับการเคลื่อนไหวของไอ้คนประเภทนี้นะฮะ หรือไม่ก็ประเภทอื่น คุณก็ต้องสู้กับเขาไปสักพักนะ เออ แล้วก็อีกเรื่องมันมีข้อดีอยู่มัน ไอ้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาปรับใหม่มาละ ปรับให้การแดชข้างหน้าของทุกหมัดนั่นแหละ เนี่ยปะเห็นไหมโอ้โห แดชอย่างไกล ที่แดชอย่างไกลไม่ใช่ครับ เพราะเขาแดชถอยหลังผมก็แดชข้างหน้า เห็นไหมมันจะถึงโคตรเร็วเลย เออ อาจจะไม่เข้าใจนะ ดูนะ เขาจะแดชข้างหลังแล้ว แล้วผมแดชข้างหน้ามันจะพุ่งแบบไปติดเขาเลยนะ เห็นปะนี่เห็นปะแต่ถ้าผมแดชปกติมันจะไม่ไกลขนาดนี้นะ ต้องรอให้เขาแดชก่อน โอ้ย ยับไม่ถึงอีก บัฟหมัดโกนหน่อยก็ดี นี่ทำมุกเดิมๆโดนเคาน์เตอร์ไป มันต้องเปลี่ยนมุกกันบ้างนะ ต้องเปลี่ยนมุกกันบ้างน้อง 3,800 เปล่าเนี่ย 3,800 ยิงมันเนี่ย โอ้ย คูลดาวอยู่นี่เนี่ย กูจะพุ่งเข้าไปมันทันนั้นตัว เห็นปะนี่นี่ไง นี่ไง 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 นี่ไงหลบอย่างง่ายๆฮะ เห็นปะ หลบง่ายๆหลบง่าย โดนเคาน์เตอร์เฉย ดุ๊บแดกเข้าไปนั่นไงถึงด้วยทันด้วยอีก ไม่ต้องทำอะไรครับชาติเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว อุ๊ย ก็วัดดวงเขาไปนะว่าใครจะกดต่อยก่อนหรือกดอะไรก่อน โอ้โหลงไม่ได้ นี่มันเล่นโคนอสเป็นมั้ยเนี่ย นี่ไง โอ้โหหลบได้อีก นี่ไงโดนหลบกลับปั๊บ นี่ เลือดผมก็ยุบยุบ ยวบยุบ ยุบมานิดเดียวเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนนี้เขาแพ้ทางผมแบบเต็มเปี่ยมเลย เอาจริงนะไอ้พวกไอ้ตอนผมเล่นแบบมวยเซิร์ฟธรรมดา เซิร์ฟธรรมดาทีไร เวลามันเหมือนแบบมีคนสู้ผมไม่ได้มันจะชอบรีตัวหนีผมก็ขอร้องนะเลิกนะนิสัยแบบนี้มันเสียเวลาแล้วมันดูแบบคุณเป็นคนอ่อนแออะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าใครหรอกนะแค่อย่ามารีใส่ผมก็พอคนอื่นอาจจะไม่ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวก็ต่อยต่อยไปฮะแดกก็ ปรับใหม่แล้วครับปรับใหม่แล้วแดกถอยหลังไม่เป็นผลนะ ทำไม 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 ทำไมเดี๋ยวโชว์สเต็ป สเต็ป สเต็ป สเต็ปการยกหลบ สเต็ปสเต็ปโอ้ย รวนหมดละฮะ ไม่เป็นไร แดดอะไรแดดมันไม่เป็นผล แดดไม่เป็นผลครับบอกเลยแดดไม่เป็นผลทำไมต้องกัดฟันเนี่ย ตบอันนั้นไงโอ้โหผมรีบผมไม่ได้ดูนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ก็ถ้าเกิดก็มีทิปเล็กๆน้อยๆฮะ แต่อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนก็คือ คุณสังเกตเลือดคุณว่ามันจะอยู่ตรงแถวหลอดมานาใช่ไหมล่ะ เห็นปะเนี่ยถ้าเกิดเขาจะอาจจะกด ulti ก็ได้นะอันนี้มันน่าจะโดน ulti เอาไม่โดนเฉย โอเค ก็ให้เผื่อบล็อกเอาไว้นะฮะแบบกำลังโดนต่อยบล็อกจะหมดก็ให้ปล่อยบล็อกให้เว้นไว้สักประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วพอสังเกตเขาจะกด ulti เอ้ย หรือถ้าเขากด ulti นะครับคุณก็แค่กดบล็อกไปบล็อกมันก็จะทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว แล้วผมจะกด ulti ทำไมเนี่ย เห็นฉากที่เทพไหมฮะ กดผิดครับผมกดผิดเมื่อกี้ นะฮะก็ให้เผื่อบล็อกมันนิดนึงนะ ถ้าไม่เผื่อบล็อกคือบล็อกมันจะแตกนะครับ แล้วก็ต่อยทันด้วย งงเปล่างงเปล่าอย่าก็หยุดอะ